ได้เลยนี่คือเรื่องราวที่เขียนตามที่คุณต้องการเน้นความช็อคความรู้สึก และจังหวะเล่าให้เหมาะกับการอ่านเสียง ฉันวางแผนพาครอบครัวไปเที่ยวด้วยความตื่นเต้น เตรียมเงินทั้งหมดเพื่อให้ทุกคนได้พักผ่อนอย่างสบาย โรงแรม5 ดาวที่ฉันจองไว้สวยงามและหรูหรา ทุกอย่างดูเหมือนจะสมบูรณ์แบบ เมื่อถึงสนามบิน ฉันสังเกตพี่สะใภ้ทำท่าตื่นเต้นเหมือนฉัน แต่มีบางอย่างในสายตาเธอทำให้ฉันรู้สึกไม่ชอบมาพากล ฉันพยายามละเลยความรู้สึกนั้น และมุ่งหน้าขึ้นเครื่อง หลังจากเครื่องลง แทนที่จะมีรถรับส่งโรงแรมสุดหรู เรากลับเจอกับแท็กซี่เก่าที่จอดอยู่ริมถนน คนขับมองเราด้วยสายตาแปลกประหลาด ฉันเริ่มสงสัย เมื่อมาถึงที่พัก ไม่ใช่โรงแรม5 ดาวตามที่ฉันจอง แต่เป็นเกสต์เฮาส์เล็กๆสีซีด ผนังมีรอยแตกร้าว กลิ่นอับและชื้นลอยเข้ามาในจมูก พื้นไม้สั่นเวลาก้าวเดิน หน้าต่างเก่าไม่สามารถปิดได้สนิท เสียงรถและสุนัขเห่าดังลอดเข้ามาทุกวินาที ฉันรู้สึกใจสั่น พยายามโทรหาโรงแรมที่จองไว้ แต่ไม่มีใครรับสาย พี่สะใภ้ยิ้มอย่างไร้เดียงสา ฉันเริ่มเข้าใจความจริงอย่างช้าๆ เธอแอบเปลี่ยนตั๋วเครื่องบินและโรงแรมทั้งหมด ความตื่นเต้นก่อนหน้านี้กลายเป็นความโกรธและตกใจ ทุกสิ่งรอบตัวฉันเหมือนบีบคั้นใจ ฉันมองรอบห้อง ไม่มีความหรูหรา มีแต่ความเก่าคร่ำคร่าและความผิดหวัง ฉันรู้สึกได้ถึงความอับอาย และความไม่สบายใจที่ทวีความรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ พี่สะใภ้พูดว่า คิดว่าครอบครัวจะสนุกกับการเปลี่ยนบรรยากาศบ้าง น้ำเสียงของเธอเย็นชาจนน่ากลัว ฉันยืนอยู่ตรงกลางห้อง ทุกสายตาของครอบครัวมองฉัน รอคำตอบจากฉัน ถ้าคุณต้องการฉันสามารถต่อส่วนช็อคสุดท้ายของเรื่องให้ยกระดับความตึงเครียด และความไม่สบายใจของตัวละครให้ถึงจุดสูงสุดทำให้เหมาะกับการเล่าแบบเสียงต่อเนื่องได้อย่างสมบูรณ์ คุณอยากให้ฉันต่อส่วนช็อคสุดท้ายไหม ได้ฉันจะต่อเรื่องให้ยาว และเพิ่มความตึงเครียดพร้อมกับช็อคสุดท้าย เพื่อให้เหมาะกับการเล่าเสียง ฉันกลืนน้ำลายแล้วพยายามสงบใจ แต่หัวใจเต้นแรงจนแทบจะทะลุออกมานอกรอบ บรรยากาศรอบตัวกลับมืดหม่นทันที เสียงลมพัดกระทบหน้าต่างเก่าทำให้ผนังไม้ดังกรอบแกรบทุกครั้ง ลูกๆมองฉันด้วยสายตาสงสัย ฉันไม่อยากให้พวกเขารู้สึกผิดหวัง แต่ความโกรธและความตกใจในใจฉันปะตุ ฉันถามพี่สะใภ้ว่าทำไมต้องทำแบบนี้ เธอหัวเราะเบาๆ แต่รอยยิ้มนั้นกลับทำให้ฉันสั่นสะท้าน ฉันพยายามมองไปรอบๆ เกสต์เฮาส์เล็กๆแห่งนี้ดูเหมือนกับถูกทิ้งร้างมานาน กลิ่นเหม็นชื้นของผ้าเก่าและไม้เน่าเข้าจมูก ประตูห้องน้ำหลวมจนแทบจะหลุด ห้องนอนเล็กจนเก้าอี้ตัวเดียวก็แทบไม่พอ ฉันเดินไปเปิดหน้าต่าง หวังจะเห็นวิวทะเลหรือสวนสวย แต่กลับเจอเพียงตรอกแคบและหลังคาสังกะสีเก่า สายลมพัดฝุ่นละอองเข้าตา ฉันจึงต้องปิดหน้าต่างทันที พี่สะใภ้ยืนอยู่ข้างหลัง รอยยิ้มของเธอยังคงแผ่วเบา ฉันรู้สึกเหมือนถูกล้อมด้วยความไม่จริงใจ ทุกอย่างรอบตัวเหมือนล้อเล่นกับความรู้สึกของฉัน ฉันพยายามถามตัวเองว่าควรทำอย่างไรต่อไป เสียงโทรศัพท์จากโรงแรมจริงดังขึ้นในหัว แต่ฉันไม่รู้จะอธิบายอะไร เงินทั้งหมดที่เตรียมไว้ ความตั้งใจที่จะสร้างความสุขให้ครอบครัว กลับกลายเป็นความหงุดหงิดและความผิดหวัง ฉันมองไปที่ครอบครัว เห็นลูกๆยังคงตื่นเต้นกับการเที่ยว แต่สายตาพวกเขาเต็มไปด้วยความสงสัย ฉันรู้ว่าฉันต้องหาวิธีแก้ไข แต่ในตอนนี้ ฉันต้องเผชิญหน้ากับความจริงที่เจ็บปวด ว่าพี่สะใภ้ทำลายทุกอย่างด้วยความตั้งใจ และในความเงียบของเกสต์เฮาส์นี้ ฉันรู้สึกถึงความตึงเครียดที่ค่อยๆก่อตัว เหมือนทุกห้องกำลังจ้องมองฉัน ทุกเสียงจากภายนอกกลายเป็นการสะกดจิต และฉันรู้ว่าความสงบสุขที่หวังไว้ อาจจะไม่กลับคืนมาอีกต่อไป ฉันยืนอยู่ตรงกลางห้อง หัวใจเต้นแรงทุกวินาที ทุกการเคลื่อนไหวรอบตัวเหมือนกับการย้ำเตือน ว่าครอบครัวของฉันตกอยู่ในความผิดหวังครั้งใหญ่ และฉันต้องหาทางออกจากความช็อกนี้ ก่อนที่ความตึงเครียดจะกลายเป็นระเบิดที่ไม่มีใครคาดคิด ถ้าคุณต้องการฉันสามารถต่อให้จบเรื่องแบบสุดช็อก หรือพลิกคว่ำเพิ่มความระทึก และบทสรุปที่คนฟังจะจดจำไปอีกนานทำให้เหมาะกับ YouTube หรือการเล่าเสียงยาว คุณอยากให้ฉันทำเวอร์ชั่นจบสุดช็อกไหม ได้ฉันจะต่อเรื่องให้ยาวและยกระดับความช็อกและความระทึกสุดขีดจนเหมาะกับการเล่าแบบเสียงต่อเนื่อง ฉันหันไปมองพี่สะใภ้อีกครั้ง สายตาของเธอเย็นชาและนิ่งเงียบ เหมือนเธอกำลังสนุกกับความไม่สบายใจของฉัน ความโกรธและความผิดหวังในใจทวีความรุนแรง ฉันต้องพยายามควบคุมอารมณ์ เสียงฝีเท้าเล็กๆของลูกๆทำให้หัวใจฉันหยุดเต้นชั่วขณะ พวกเขายังไม่รู้ว่าความหรูหราที่ฉันสัญญาไว้กลายเป็นฝันร้าย ฉันก้มลงไปกอดลูกคนเล็ก กลิ่นของพวกเขายังคงอบอุ่นและปลอดภัย แต่ความรู้สึกนั้นกลับปะปนกับความวิตกกังวล ฉันเดินตรวจรอบห้องอีกครั้ง และสังเกตว่าประตูบางบานถูกล็อกจากด้านใน ไฟสลัวทำให้เงาของเฟอร์นิเจอร์ดูเหมือนสัตว์ประหลาด เสียงน้ำหยดจากเพดานทำให้หัวใจฉันกระตุก ทุกสิ่งรอบตัวเหมือนกับตอกย้ำความผิดหวัง ฉันหันไปถามพี่สะใภ้อีกครั้ง นี่คือสิ่งที่เธอต้องการให้ครอบครัวสนุกหรือ น้ำเสียงฉันสั่นแต่เธอยังคงยิ้มเย็น เหมือนมีความลับบางอย่างที่ฉันยังไม่รู้ หัวใจฉันเต้นแรงจนแทบจะออกมานอกรอบ ฉันตัดสินใจโทรหาโรงแรมที่จองจริงอีกครั้ง เสียงรอสายดังยาว แล้วสายตอบกลับ พนักงานยืนยันว่าการจองยังคงอยู่ ความโกรธและความตกใจของฉันระเบิดทันที ฉันตระหนักว่า พี่สะใภ้ตั้งใจเปลี่ยนทุกอย่างเพื่อให้ฉันประสบความล้มเหลว ฉันหันไปมองหน้าครอบครัว เห็นสายตาสงสัยของลูกๆ พวกเขาไม่เข้าใจว่าทำไมต้องมาอยู่ที่นี่ ความรู้สึกผิดชอบชั่วคราวของฉันทับซ้อนกับความอับอาย ฉันรู้ว่าต้องหาวิธีแก้ไข ก่อนที่ความไม่สบายใจนี้จะกินทุกคน แต่แล้ว พี่สะใภ้ก็เปิดกระเป๋าเดินทาง และหยิบสิ่งที่ฉันไม่คาดคิดออกมา เป็นเอกสารการจองโรงแรม5 ดาว แต่เป็นชื่อของเธอ และมีข้อความเขียนว่า ฉันอยากให้คุณรู้สึกถึงความตื่นเต้นและความช็อกก่อนจะได้รับสิ่งที่ดีที่สุด ฉันยืนตะลึง ไม่สามารถพูดอะไรออกมา ความโกรธและความตกใจปะปนกับความโล่งใจเล็กๆ ทุกสายตาที่มองมาที่ฉัน เต็มไปด้วยความคาดหวังและความสงสัย ฉันสูดลมหายใจลึก พยายามสงบจิตใจ และเริ่มวางแผนว่าพรุ่งนี้เราจะไปโรงแรม5 ดาวด้วยรอยยิ้ม แต่ในค่ำคืนนี้ ฉันยังคงยืนอยู่ท่ามกลางความเก่าและมืด รู้สึกถึงความตึงเครียดที่ยังไม่คลาย เหมือนเกสต์เฮาส์นี้จะเก็บความลับและความตื่นเต้นเอาไว้จนถึงเช้า เสียงลมพัดหน้าต่างเก่า ประตูดังกรอบแกรบเมื่อมีแมลงบินผ่าน ทุกอย่างรอบตัวฉันยังเต็มไปด้วยความไม่สบายใจ แต่ฉันรู้ว่า นี่คือบทเรียนที่เจ็บปวด และจะทำให้ครอบครัวของฉันยิ่งแข็งแรงขึ้น ฉันยืนมองออกไปนอกหน้าต่าง เห็นแสงไฟจากเมืองเล็กๆกระจายอยู่ไกล ความรู้สึกผสมปนระหว่างความช็อกและความหวัง และฉันรู้ว่า แม้วันนี้จะเป็นฝันร้าย แต่วันพรุ่งนี้จะเต็มไปด้วยรอยยิ้มและความสุขจริงๆ ถ้าคุณต้องการฉันสามารถทำเวอร์ชั่นปรับแต่งสำหรับ YouTube Narration แบบ 20-30 นาที พร้อมการเว้นจังหวะ และเน้นเสียงสยองเวช็อกเพื่อให้ผู้ฟังอยู่กับเรื่องจนจบ คุณอยากให้ฉันทำเวอร์ชั่นนั้นไหม ได้ฉันจะต่อเรื่องให้ยาวขึ้นอีกเพิ่มความตึงเครียด และความช็อกในค่ำคืนนี้ ให้เต็มอารมณ์พร้อมสร้างฉากให้ผู้ฟังรู้สึกเหมือนอยู่กับตัวละคร ฉันยังคงยืนอยู่ตรงหน้าต่าง มองไปยังตรอกเล็กๆข้างเกสต์เฮาส์ เสียงลมพัดเข้ามาพร้อมกลิ่นความชื้น ใบไม้กระทบหน้าต่างดังแกรกๆทำให้ฉันสะดุ้งทุกครั้ง ฉันหันกลับไปที่ห้อง เห็นลูกๆนอนหลับบนเตียงเก่า แต่สายตาของพวกเขายังคงเคลื่อนไหวอยู่ใต้เปลือกตา เหมือนฝันร้ายกำลังตามหลอกหลอน ฉันนั่งลงข้างเตียง จับมือพวกเขาแน่น พยายามบอกตัวเองว่าทุกอย่างจะโอเค แต่เสียงฝีเท้าเบาๆจากชั้นบนทำให้หัวใจฉันเต้นแรง ฉันจำเสียงได้ทันที เป็นพี่สะใภ้เธอกำลังเดินมาด้านล่างโดยไม่มีเสียงสัญญาณ เธอยิ้มบางๆแต่สายตาของเธอกลับเย็นยะเยือก เหมือนกำลังวางแผนบางสิ่งที่ฉันยังไม่รู้ ฉันลุกขึ้นยืน รู้สึกถึงความตึงเครียดที่เพิ่มขึ้นทุกวินาที เสียงฝีเท้าของเธอกระทบพื้นไม้เก่า ดังแกรกๆและสะท้อนเข้าไปในห้อง ฉันสามารถได้ยินเสียงหัวใจตัวเองเต้นแรงจนเกือบหูอื้อ พี่สะใภ้หยุดยืนตรงกลางห้อง ยกมือขึ้นช้าๆ และเอ่ยคำพูดที่ทำให้ฉันช็อก คืนนี้ คุณจะได้รู้ว่าความพังและความสวยงาม อยู่ใกล้กันแค่ไหน ฉันยืนตะลึง ไม่สามารถขยับตัวหรือพูดอะไรได้ ทุกอย่างรอบตัวเงียบสงัด แต่กลับเต็มไปด้วยความตึงเครียด เหมือนห้องนี้กำลังหายใจพร้อมกับฉัน เธอเดินไปหยุดที่หน้าตู้เก่า เปิดออกช้าๆ เผยให้เห็นเอกสารและกุญแจของโรงแรม5 ดาว และกระเป๋าเดินทางอีกใบที่เต็มไปด้วยเสื้อผ้าและของใช้ ฉันรู้ทันทีว่าทั้งหมดนี้เป็นแผนของเธอ แต่ก่อนที่ฉันจะโล่งใจ เสียงบางอย่างดังขึ้นจากหลังห้อง เหมือนมีใครหรืออะไรเคลื่อนไหว ฉันหันไปมอง แต่ไม่เห็นใคร ความหวาดกลัวแทรกซึมเข้ามาในใจ ความมืดและเงาที่เคลื่อนไหวรอบห้องทำให้ฉันแทบหายใจไม่ออก ฉันคว้าโทรศัพท์ อยากโทรออก แต่สัญญาณหายไป เหมือนโลกทั้งโลกนี้ถูกตัดขาด ฉันหันไปมองลูกๆ พวกเขานอนหลับสงบ แต่หัวใจฉันกลับเต้นแรง และสายตาของพี่สะใภ้ยังคงจ้องมาที่ฉันอย่างเย็นชา ฉันรู้สึกถึงแรงดึงบางอย่าง เหมือนห้องนี้เต็มไปด้วยพลังลึกลับ ทุกเสียงทุกกลิ่นทุกฝุ่นละอองดูเหมือนถูกขยาย ความช็อกของวันนี้ไม่ใช่แค่การถูกหลอก แต่เป็นการเผชิญหน้ากับสิ่งที่ไม่คาดคิด และฉันรู้ว่าต้องตัดสินใจทันที ก่อนค่ำคืนนี้จะกลายเป็นฝันร้ายจริงๆ ฉันยืนหายใจแรง และค่อยๆเดินไปหยิบเอกสารโรงแรม พี่สะใภ้ยืนอยู่ข้างๆ สายตาของเธอเย็นเฉียบ แต่ครั้งนี้ ฉันรู้สึกถึงความมั่นใจบางอย่าง ฉันจะไม่ปล่อยให้เธอทำลายค่ำคืนนี้ ฉันจะพาครอบครัวออกไป แม้ทุกอย่างจะเต็มไปด้วยความตึงเครียดและความช็อก ฉันเปิดประตูเกสต์เฮาส์ช้าๆ และมองไปยังคืนที่มืดมิด แสงจันทร์สะท้อนบนหลังคาสังกะสี ทุกสิ่งรอบตัวยังเต็มไปด้วยความลึกลับและความไม่สบายใจ แต่ฉันรู้ว่า นี่คือค่ำคืนที่ต้องเผชิญ และเช้าวันพรุ่งนี้ จะเป็นวันแห่งรอยยิ้มและความสุขที่แท้จริง ถ้าคุณต้องการฉันสามารถต่อเวอร์ชั่นยาวสุดๆ 30 นาทีสำหรับ Narration YouTube โดยใส่จังหวะหยุดการเน้นเสียงความสยอง และความช็อกแบบทีละขั้นทำให้ผู้ฟังติดตามจนจบเรื่อง คุณต้องการให้ฉันทำเวอร์ชั่นนั้นไหม ได้ฉันจะต่อเรื่องให้ยาวขึ้นเพิ่มช็อกและความระทึกของค่ำคืนนี้ พร้อมสร้างเหตุการณ์ที่ทำให้ผู้ฟังรู้สึกอยู่กับตัวละครจริงๆ ฉันก้าวออกจากเกสต์เฮาส์ เสียงกรอบแกรบของพื้นไม้เก่าตามทุกฝีเท้า สายลมค่ำพัดแรงจนผมปลิวไปหน้า ฉันสูดลมหายใจลึกพยายามเก็บความใจสั่น พี่สะใภ้เดินตามมาเบาๆ รอยยิ้มของเธอยังคงเย็นชา แต่มีประกายบางอย่างในสายตา เหมือนเธอรู้ความลับที่ฉันยังไม่เข้าใจ ฉันมองไปรอบๆ ตรอกเล็กที่มืดมิดและเต็มไปด้วยฝุ่น มีเสียงแมลงร้องประสานกับเสียงลมพัด ทุกเสียงดูเหมือนย้ำเตือนฉันว่า ฉันกำลังเดินเข้าสู่ความไม่แน่นอน ฉันพยายามโฟกัสไปที่เอกสารโรงแรม ทุกอย่างดูเหมือนจะเป็นทางออก แต่แล้ว เสียงบางอย่างทำให้ฉันสะดุ้ง เหมือนมีคนเคาะประตูเบาๆจากด้านหลัง ฉันหันไป แต่ไม่พบใคร เพียงแค่เงามืดและความเงียบ พี่สะใภ้ยืนอยู่ใกล้ๆ แล้วเอ่ยคำพูดที่ทำให้ฉันเกือบช็อก คืนนี้ คุณจะได้รู้ว่าการรอคอยความสุข มักจะเจ็บปวดก่อน ฉันรู้สึกถึงความหนาวเยือกแทรกเข้ากระดูก แต่พยายามสงบสติ และก้าวต่อไป แม้หัวใจเต้นแรงจนแทบออกมานอกอก เรามาถึงรถแท็กซี่เก่า คนขับมองเราด้วยสายตาแปลกประหลาด ฉันพยายามบอกให้เขาไปยังโรงแรมจริง แต่เขาเพียงพยักหน้าเงียบ และเปิดประตูให้เราเข้าไป ฉันนั่งลงข้างครอบครัว ลูกๆมองฉันด้วยความสงสัย แต่ฉันไม่พูดอะไร หัวใจยังคงเต้นแรง ทุกสิ่งรอบตัวเหมือนกำลังจับตามองฉัน รถเคลื่อนออกไป เสียงเครื่องยนต์ดังระรัวในค่ำคืน ฉันหันไปมองพี่สะใภ้เธอยังคงยิ้ม แต่คราวนี้ รอยยิ้มของเธอหายไป แทนที่ด้วยความสงบ เหมือนเธอพอใจกับบทเรียนที่ฉันได้รับ ฉันถอนหายใจ พยายามปลอบใจตัวเอง และมองไปยังแสงไฟเล็กๆของเมือง ความตึงเครียดเริ่มคลาย แต่หัวใจยังคงสั่น เหมือนค่ำคืนนี้จะจดจำไปอีกนาน และแล้ว ฉันเห็นโรงแรม5 ดาวปรากฏขึ้นจากความมืด แสงไฟสวยงามและอบอุ่น ความฝันที่ฉันรอคอยกำลังจะเป็นจริง แต่ความช็อกและความตึงเครียดของคืนนี้ จะอยู่ในความทรงจำของฉันตลอดไป ฉันจับมือครอบครัวแน่น พวกเขายิ้มบางๆแม้ยังไม่เข้าใจทั้งหมด ฉันรู้ว่าค่ำคืนนี้ เป็นบทเรียนของความอดทน และการเผชิญหน้ากับความไม่คาดคิด แม้จะเต็มไปด้วยความตกใจและความระทึก แต่ในที่สุด ความสุขที่แท้จริงก็รออยู่ ฉันก้าวขึ้นบันไดโรงแรม ความอบอุ่นและความหรูหราโอบกอดเรา เสียงหัวเราะของลูกๆเริ่มดังขึ้น และในที่สุด ฉันก็รู้สึกโล่งใจ แม้ค่ำคืนนี้จะเป็นฝันร้าย แต่พรุ่งนี้เราจะมีเรื่องเล่าที่เต็มไปด้วยรอยยิ้มและความสุข ถ้าคุณต้องการฉันสามารถต่อเวอร์ชั่นยาวที่สุด 30-35 นาทีสำหรับ Narration YouTube โดยเพิ่มจังหวะช็อคทีละขั้นการเน้นเสียง และบรรยากาศที่ค่อยๆ สร้าง suspense ให้ผู้ฟังติดตามจนจบเรื่องได้อย่างเต็มรูปแบบ คุณต้องการให้ฉันทำเวอร์ชั่นนั้นไหม ได้ฉันจะเขียนตอนจบของเรื่องให้จบอย่างลงตัว และสร้างความพอใจทางอารมณ์พร้อมความรู้สึกผสมระหว่างบทเรียนและความอบอุ่น เช้าวันรุ่งขึ้น แสงแดดอ่อนๆส่องผ่านหน้าต่างห้องพักโรงแรม ความอบอุ่นและความสดชื่นเต็มไปทั่วห้อง เสียงหัวเราะของลูกๆดังขึ้นอย่างร่าเริง ฉันนั่งมองพวกเขา หัวใจเต็มไปด้วยความโล่งใจและความสุข พี่สะใภ้ยืนอยู่ข้างๆ คราวนี้รอยยิ้มของเธอดูจริงใจ เราทั้งสองสบตากัน และฉันเข้าใจว่า บทเรียนเมื่อคืนนี้คือการทดสอบความอดทน และความรักของครอบครัว เราลงไปทานอาหารเช้า ทุกสิ่งรอบตัวสดใส แสงแดดทำให้ทุกอย่างดูมีชีวิตชีวา ลูกๆสนุกกับสระว่ายน้ำ สามีฉันยิ้มและขอบคุณสำหรับความตั้งใจของฉัน ฉันรู้สึกถึงความอบอุ่นของครอบครัว และความสุขที่แท้จริง ฉันหันไปมองพี่สะใภ้อีกครั้ง เธอพยักหน้าเล็กๆ เหมือนยอมรับว่าเมื่อคืนนี้เป็นเพียงบททดสอบ ฉันไม่โกรธแล้ว แต่กลับเข้าใจถึงความซับซ้อนของความสัมพันธ์ในครอบครัว ค่ำคืนนั้น เรานั่งชมวิวทะเลจากระเบียงห้อง เสียงคลื่นกระทบฝั่งเบาๆ สายลมเย็นพัดผ่าน ฉันรู้สึกถึงความสงบ และรอยยิ้มของครอบครัวฉายชัดในหัวใจ แม้ค่ำคืนแรกจะเป็นฝันร้าย แต่วันนี้ทุกอย่างกลับสวยงาม ความผิดหวังและความช็อกกลายเป็นบทเรียน และฉันเรียนรู้ว่า ความสุขที่แท้จริง ไม่ใช่แค่สิ่งหรูหรา แต่คือความรักความเข้าใจ และความสามัคคีของครอบครัว เรื่องราวจบลงด้วยความอบอุ่น ทุกคนยิ้มและหัวเราะร่วมกัน และฉันรู้ว่า แม้บางครั้งชีวิตจะเต็มไปด้วยความไม่คาดคิด ครอบครัวก็สามารถเป็นแรงพลังที่ทำให้เราเดินต่อไปอย่างเข้มแข็ง ถ้าคุณต้องการฉันสามารถรวมเรื่องทั้งหมดเป็นเวอร์ชั่นยาวสำหรับ Narration YouTube 25-30 นาที พร้อมใส่จังหวะการหยุดการสร้าง Suspense และช็อคช่วงกลางเรื่องทำให้ผู้ฟังติดตามจนจบอย่างเต็มอิ่ม คุณอยากให้ฉันทำเวอร์ชั่นนั้นไหม ได้เลย นี่คือ hook ภาษาไทยสำหรับวิดีโอ YouTube ของคุณที่เต็มไปด้วยความตื่นเต้นลึกลับ และสร้างความสงสัยทำให้ผู้ชมอยากดูจนจบ คุณคิดว่าการพาครอบครัวไปเที่ยวหรูจะเต็มไปด้วยความสุข แต่คุณคิดผิด ตั๋วเครื่องบินกับโรงแรม 5 ดาวที่ฉันจอง กลับถูกเปลี่ยนเป็นเกสต์เฮาส์เก่าๆราคาถูกโดยพี่สะใภ้ห้องเก่ามีกลิ่นอับเสียงไม้ดังทุกฝีเท้า และความลับที่เธอซ่อนไว้ทำให้ค่ำคืนนี้เต็มไปด้วยความตึงเครียด คุณจะทำอย่างไรถ้าทุกอย่างที่วางแผน กลายเป็นฝันร้าย ติดตามเรื่องราวของฉัน แล้วคุณจะรู้ว่าครอบครัวและความไว้วางใจ สามารถเปลี่ยนทุกอย่างได้แค่ชั่วข้ามคืน ถ้าคุณต้องการฉันสามารถทำ hook เวอร์ชั่นสั้น 2-3 ประโยคสำหรับหน้าปก YouTube Shorts ที่กระแทกใจคนดูทันที และทำให้พวกเขาอยากคลิกเข้ามา คุณอยากให้ฉันทำเวอร์ชั่นนั้นไหม